สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่ครับแล้วก็อยู่ที่ตลาดลุงโทนี่นะครับวันนี้ เราขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเหมือนเดิมนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อบอกเลยครับว่าน้ำซุปเด็ดมากมา วันนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งเมนูนะครับ วันนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งเมนูก็คือ เย็นตาโฟครับมาดูครับลุงจะทำเย็นตาโฟนะครับ นะฮะ ดูหม้อนะครับนี่นะฮะดูหม้อน้ำซุปหม้อเราแบบ ดูครับ เมื่อวานนี้ขายดีมากครับเมื่อวานนี้ นี่ดูนะครับ ลุงคนนี้จะใช้แบบเดียวกันทั้งหมดก็คือ นี่นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ ลุงนี่อันนี้คือลวกเสร็จแล้วนะครับลุงนี่จะใส่ไก่2ก้อนครับ นะฮะใส่ไก่2ก้อนอันนี้ทำให้พนักงานนะครับ ลุงนี่จะใส่ไก่2ก้อนดูนะครับนี่ครับ ใส่เลือดไก่2ก้อนนะครับ นี่นะฮะ ปลาเส้นอีก1เส้นครับปลาเส้นอีก1นะครับ ลูกชิ้นลักบี้นะครับ1ครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลากลมนะครับนี่นะฮะลูกชิ้นปลากลมนะฮะนี่นะฮะ3ครับ ยังไม่พอนะครับยังไม่พอปกติอันนี้ทำให้พนักงานกินนะครับอ่ะ ดูนะครับนี่นะฮะใส่2ครับ หมึกกรอบลวกเรียบร้อยนะครับหมึกกรอบลวกเรียบร้อย ใส่2ครับ ใส่2นะครับ อ่ะ ยังไม่พอครับมีหมูอีกนะครับ นะฮะมีหมูนะครับ คือบอกตามตรงนะครับเครื่องแน่นมากเดี๋ยวจะเฉลยราคาว่าลุงโทนี่ขายเท่าไหร่นะฮะ ไส้หมูนะครับไส้หมูไส้อ่อนนะครับ ไส้อ่อนนะครับใส่ไปอีก2ครับ ไส้อ่อนใส่ไปอีก2ครับ ไส้อ่อนใส่ไปอีก2นะครับ อ่ะ ดูนะครับ ดูหน้าตาก่อนครับดูหน้าตาก่อนครับเป็นไงครับนี่ฮะมาครับกล้องตามเรื่อยๆเลยครับนี่นะฮะ ใส่ผักลงไปหน่อยนึงครับ เอ๊ะต้นหอมเราอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ครับ เก็บอย่างดีเลยนะครับอันนี้ต้นหอมนะฮะ จะต้องอยู่กับความเย็นนะฮะ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับนะฮะ ลักษณะ เหมือนกันกับก๋วยเตี๋ยวทำเหมือนกันกับก๋วยเตี๋ยวแต่ จุดเด็ดนะครับ ลุงนี่ปรุงเหมือนกันกับก๋วยเตี๋ยวเลยครับ น้ำเย็นตาโฟ นะฮะ น้ำเย็นตาโฟครับ ยังไม่พอนะครับต่อไปเฮ้ยเด็กๆมานี่เร็ว อันนี้ทำให้พนักงานก่อนครับนะฮะ ดูหน้าตาก่อนนะครับนี่คือเซตหนึ่ง นะครับนี่คือเซตหนึ่งนะครับ ดูนะครับนี่คือเย็นตาโฟสูตรลุงโทนี่นะครับ ไปเลยลูกไปเลยคนละชามเลยไปเลย ไปเลยลูก มนมนมน มาเร็ว ไป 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 อ่ะ นะครับชิมก่อนนะชิมก่อนแล้วค่อยปรุง เดี๋ยวเราตามมาด้านนี้ครับเดี๋ยวขอปิดหม้อก๋วยเตี๋ยวก่อน อ่ะ มาดูกันนะครับ ระหว่างนี้นะครับ กล้องอยู่ทางนี้แหละนะครับ คือระหว่างนี้นะครับช้อนเราอยู่ตรงนี้ ตะเกียบอยู่ตรงนี้เราจะมีการปิด นะฮะเราจะมีการปิดเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับเราก็จะมีการปิด นะฮะเพราะฝุ่นมันเยอะนี่ดูนะฮะนี่ดูนะฮะน้องกำลังปรุงปรุงเลยลูกปรุงเลย ปรุงเลยครับเข้ามาดิมา ไปเลยครับกินไม่ปรุงไม่แดกก็ไปแดกที่อื่นครับ นี่นะเย็นตาโฟเราลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า มันจะอร่อยไหมนะครับ เดี๋ยว ไอ้นี่กูไม่กินไอ้นี่มันหวาน มึงลองปรุงเร็วๆ มึงใส่น้ำปลายัง
ยังครับ
ปรุงเลย คือวันนี้นะครับ วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ บาร์บีคิวนะครับมาด้านนี้หน่อยครับ นะฮะ มาล่า นะ ครับ ใส่ตู้มิดชิดนะครับใส่ตู้มิดชิดน้ำแข็งโปะอย่างดีนะครับนี่ดูนะฮะ ก่อเตาตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็ก่อเตาย่างเตาถ่านนะครับย่างเตาถ่านนะครับ มีไก่ย่างด้วยครับนี่นะฮะไก่ย่างเราจะเอามาย่างตอนที่ลูกค้าสั่งใครอยากกินสั่งไก่ย่างเราก็จะเอามาย่างให้เลยเราจะไม่มีการย่างไว้นะครับ ยังไม่พอครับ ตอนเช้า ตี 5เราจะมีหมูปิ้งครับ ไม้ละ5 บาท นะฮะมีข้าวเหนียวด้วยขายตี 5ถึง9 โมงเช้า ขายตี 5ถึง9 โมงเช้า นะครับ ของเราก็ ก๋วยเตี๋ยวด้านโน้นเนาะแล้วก็นี่ครับ มาล่าบาร์บีคิวหมูไก่ผัก5 บาท ไม้ละ5 บาท นะครับ ไม้ละ5 บาทนี่ดูนะครับไม้ละ5 บาทดูนะครับ ไม้ละ5 บาทนะครับไม้ละ5 บาทนะครับนี่ เราขาย5 บาทนะครับเราขาย5 บาทนะครับอ่ะ นี่มาดูครับด้านนี้นะฮะ นะฮะ ดูที่ปรุงแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นะฮะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะฮะอ่ะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นสระบุรีหล่มสัก ก่อนจะเข้าเมือง อยู่ตำบลนางั่วนะครับอยู่ตำบลนางั่ว อยู่ตำบลนางั่วก่อนจะเข้าเมืองนะครับ แวะหาลุงวันนี้ลุงอยู่ด้วยนะครับ แวะหาลุงหน่อยเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยให้กิน นะครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อก่อนสวัสดีครับ